สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขเด่นไทยรัฐ หนึ่ง สี่ สาม หก แปด เลขเด่นเดลินิว สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก เก้า เลขเด่นบางกอกทูเดย์ สี่ หนึ่ง หก เก้า สาม สอง ห้า สำหรับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา เลขเด่นของบางกอกทูเดย์กับเดลินิวก็จะชนกันทุกตัวเลยนะครับ แม่นมากขั้นเทพ ให้เลขเด่นเจ็ดชุดสองตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แปด ในงวดวันที่สิบหกตุลาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิว สี่ หก เข้าสามตัวบน สี่ สี่ หก สี่ เข้าสองตัวล่าง สี่ สี่ นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สาม สี่ สาม หก สาม แปด สี่ หก สี่ แปด หก แปด นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวและบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันอยู่สี่ตัวคือ หนึ่ง สาม สี่ หก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ